ทำไมล้มในห้องน้ำแล้วเป็นอัมพาต คลิปนี้มีคำตอบพร้อมวิธีการป้องกันค่ะ 1. การเคลื่อนไหวเปลี่ยนท่าไว ตอนเช้าตื่นขึ้น เปลี่ยนจากท่านอนเป็นท่ายืน และเดินเข้าห้องน้ำ ความดันจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคนที่มีเส้นเลือดแข็งกระด้าง จากโรคเบาหวาน ความดันและไขมัน เส้นเลือดสมองทนไม่ไหวก็เกิดแตก พอเส้นเลือดแตกจึงเกิดอาการอ่อนแรง และล้มลงขณะอยู่ในห้องน้ำ 2. อุณหภูมิของร่างกาย อุณหภูมิลดลงในห้องน้ำ คือก่อนเข้าห้องน้ำร่างกายอุ่นอยู่ พอไปเจออุณหภูมิที่เย็นลงในห้องน้ำ อุณหภูมิร่างกายก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้หลอดเลือดหดตัว ความดันจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เส้นเลือดในสมองหดตัวลง รูที่ตีบกลายเป็นรูที่ตัน จึงแตกจนเกิดอาการอ่อนแรงแขนขา และล้มในห้องน้ำ เป็นสาเหตุของการเกิดอัมพาต 3. มีการเบ่งถ่ายในห้องน้ำ ทำให้เกิดแรงดันในสมองสูงขึ้น แรงดันในช่องท้องและในอกก็สูงขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้การไอ การจาม ก็ทำให้แรงดันในสมองสูงขึ้นถึง 10 เท่า ซึ่งจะส่งผลต่อเส้นเลือดบริเวณสมองโดยตรง 4. การอาบน้ำตอนเช้า เมื่อน้ำสัมผัสกับร่างกาย โดยเฉพาะน้ำเย็น จะทำให้เส้นเลือดหดตัวลง ความดันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเป็นน้ำอุ่น จะไม่ทำให้เส้นเลือดหดตัว แนะนำอย่าราดน้ำพรวดทั้งตัวหัวจะหลดเท้า ให้ค่อยๆปรับอุณหภูมิของร่างกาย โดยการค่อยๆสัมผัสน้ำทีละส่วน 5. ยาความดัน ยาบางอย่างออกฤทธิ์สั้นและหมดฤทธิ์เร็ว เมื่อยาหมดฤทธิ์ก็ไม่ควบคุมความดัน เมื่อร่างกายไปสัมผัสน้ำที่เย็นจัด หรือเกิดความดันในสมองจากการเบ่งถ่าย ก็เป็นสาเหตุกระทบทำให้เส้นเลือดในสมองแตก เกิดอาการอ่อนแรง และล้มในห้องน้ำ เป็นอัมพาตได้ค่ะ เอินเวย์ขอแนะนำ ป้องกันได้ด้วยการตื่นนอนแล้ว ยังคงควรนอนอยู่บนเตียงสัก 5-7 นาที แล้วจึงค่อยๆลุกจากที่นอน ก่อนจะยืนขึ้น ให้นั่งก่อนแล้วค่อยๆลุก และก่อนเข้าห้องน้ำตอนเช้า ควรให้ความอบอุ่นกับร่างกาย การขับถ่ายควรควบคุมแรงเบ่งให้เหมาะสม ถ้าท้องผูกควรดื่มน้ำมากๆ และทานผักผลไม้ให้เพียงพอ ไม่อาบน้ำเย็นจัดตอนเช้าตรู่ค่ะ อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้คนที่คุณรักและห่วงใย เพื่อรู้เท่าทันปัญหาสุขภาพ ที่เชื่อว่าหลายคนเคยได้ยิน หรือเคยเจอเหตุการณ์จากคนใกล้ตัว เกิดการเสียชีวิต หรือเป็นอัมพาตจากการล้มในห้องน้ำค่ะ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองตีบ การแพทย์จีนสมัยใหม่ไม่เพียงแต่รักษาจากต้นเหตุ ฟื้นฟูโดยองค์รวมเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นฟื้นฟูร่างกายเพื่อลดอัตราการพิการ และลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ ที่ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคลั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ระบบหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ 1% ตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว โรคหลอดเลือดสมอง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399